นั้นก็หลังจากคู่นี้นะครับจะเป็น ผู้ใหญ่แต๊กกับยอดแก่น หลังจากผู้ใหญ่แต๊กกับยอดแก่นเป็นขุนเข่ามอกระท่อมกับเพชรอนุมาพลอยกับดวงใจปู่แล้วก็สันติราชกับสกายแหลมนะครับ
ทันนะครับให้ทันนะครับ
ต่อจากพลอยนะครับสันติราชกับสกายแหลม
เฮ้ยเมื่อกี้พ่อยแม่นบ่
ดูชมบนเวที
เมื่อกี้ได้ยินว่าพ่อยแม่นบ่ ยังวะฉายาละสิ ไอ้พ่อยบ่
เอาชาเลนเจอร์เอา พอเพลินจิตป๋าอังสั่งลุย น้องอ้ำน้องอ้ำ
วันนี้มาเต็มทีมทีมป๋าอังทีมน้องอ้ำ28 มีนาพันนิคม28 มีนาเปรียบมวยก็24 กุมภา วัดบ้านนิคมนะที่เปรียบ ชกนั้น28 มีนา บนเวที3 ยก นี่คือศึกมวยไทยตลาดวารินเจริญศรี เสียหนึ่งเสียต้องเพชร2โปรโมเตอร์วันนี้
ต่อจากคู่นี้ก็ให้เป็นผู้ใหญ่แต๊กกับยอดแก่นนะครับ ตามด้วยขุนเข่ามอกระท่อมกับเพชรอนุมาพลอยฟาร์มโคดังอุบลกับดวงใจปู่
อันนี้ มี
ที่แจ้งชื่อไป
อัพด้วย
เก็บรางวัลพิเศษมาเลยนะไม่ว่า จะเป็นผู้ใหญ่แต๊กยอดแก่นพลอย ดวงใจปู่ เพชรวังนองอย่างนี้เก็บมาเลยครับ สุดหล่อมาวางไว้เก็บทั้งสอง เอา จบเลยครับ
จบไปในยกที่2นะขอโทษขออภัยกันครับเกมกีฬาก็ประมาณนี้นะ
ครับคมพยัคฆ์ติดต่อล็อกผู้บรรยายด้วยครับทีมงานคมพยัคฆ์
เหี้ยก้านคอ เบิดไวแท้วะ ก้านคอ
มาเลยครับคู่ต่อไปนี้คู่พิธีการนะครับ
กล้ามคอเต็มบักเลย
จะได้